5 สำนักดังนะครับที่กำลังมาแรงนะครับในงวด 16 มิถุนายน 2567 นะครับ
รายการนี้เป็นรายการที่รวบรวมหวยเด็ดหวยดังจากสถานที่ต่างๆ เพื่อช่วยให้ท่านนั้นใช้เป็นแนวทางในการเล่น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กที่ต่ำกว่าอายุ 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ และห้ามลอกเลียนแบบเด็ดขาด
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube ทาง Facebook ทางโซเชียลต่างๆนะครับที่ได้รับชมอยู่ณตอนนี้ ครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Pk House Studio นะครับกับผม Mr.pk ในรายการวิเคราะห์หวยเด็ดอาจารย์ดัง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 นะครับ ทุกๆวันพุธนะครับเวลา 18:30 น.นะครับผมก็จะมีเลขเด็ดอาจารย์ดังนะครับจากโลกโซเชียลหรือว่าอยู่ในอาจารย์ดังๆ ที่อยู่ในโลกปัจจุบันนี้นะครับมาฝากทุกท่านอยู่เป็นประจำเลยนะครับครับแน่นอนครับ EP นี้นะครับสัปดาห์นี้นะครับผมก็จะพาทุกท่านนะครับมาดูเลขเด็ดอาจารย์ดังนะครับในโลกโซเชียลเหมือนเช่นเคยนะครับจะเป็นเลขเด็ดอาจารย์ดังตัวไหนนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับไปเลยครับ let's go
ท่านที่1นะครับก็จะเป็นเลขของ เฮียนันนะครับซึ่ง ที่ผ่านมานะครับก็มีหลายคนรอคอยนะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับเฮียนันก็ได้ออกมาให้ก่อนใครเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยมีข้อความโพสต์ระบุว่านะครับ16 มิถุนายน 2567 นะครับเฮียนันแบ่งปันฟรีโชคดีจงมีแก่ทุกท่านนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่างวดนี้นะครับเฮียนันให้เลขอะไรมานะครับ โอเคครับสำหรับแนวทางหวยรัฐบาลนะครับประจำวันที่ 16 มิถุนายน 2567 นะครับของเฮียนันนะครับ ท่านมาให้มานะครับตัวเดียวโดดๆนะครับก็จะเป็น เลข2ตัวนะครับก็จะเป็นเลข5กับเลข8นะครับก็คือ2ตัวก็คือ58นั่นเองนะครับส่วนเลข3ตัวนะครับก็จะเป็นเลข3เลข0แล้วก็เลข6นะครับเน้นย้ำว่าตัวเดียวโดดๆนะครับอันนี้ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ มานะครับเลขเด็ดอาจารย์ดังท่านที่2นะครับ เลขนี้นะครับบอกได้เลยว่าไม่มีใครไม่รู้จักแม่ผึ้งหรือว่าพุ่มพวงดวงจันทร์ นะครับซึ่งตอนนี้นะครับแม่ผึ้งพุ่มพวงดวงจันทร์เนี่ยนะครับเป็นสถานที่นะครับสถานที่หนึ่งที่ผู้คนนะครับ นิยมแห่ไปขอหวยมากนะครับแล้วก็สำหรับวันนี้นะครับก็จะเป็นเลขที่น้องสาวพุ่มพวงดวงจันทร์นะครับโชว์เลขเด็ดงวดนี้ที่บังเอิญตรงกับเลขดังของแม่ผึ้งนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่า เลขดังของแม่ผึ้งพวงดวงจันทร์นะครับ ในงวดประจำวันที่ 16 มิถุนายน 2567 เนี่ยนะครับจะเป็นเลขตัวไหนนะครับ ครับสำหรับเลขเด็ดนะครับ แม่ผึ้งพุ่มพวงดวงจันทร์นะครับ รอบนี้นะครับเขาก็ได้พูดว่านะครับ ครอบครัวราชินีลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์เดินทางมาเปลี่ยนเครื่องแต่งกายหุ่นแม่ผึ้งรำลึกครบรอบ 32 ปี ขณะที่น้องสาวเขย่าล้วงไหปรากฏได้เลขเด็ดตรงกับเลขดังของแม่ผึ้งนั่นเองนะครับในวันครบรอบวันนั้นนะครับ ในขณะที่นางสาวชนิดาโพไพจิตรนะครับ ชาวอู่ทอง ได้นำลูกสาวมาขอพรจากนั้นล้วงไหได้เลข 13 และก็ 31 นะครับ ซึ่งตรงกับเลขวันเสียชีวิตของแม่ผึ้งพุ่มพวงดวงจันทร์อีกด้วยนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ FC พุ่มพวงจากสระบุรีนะครับ มาขอพรนะครับ แล้วก็ล้วงไหได้ 815 นะครับ เอาไว้เพื่อจะให้ทุกท่านนะครับ ได้ใช้วิจารณญาณในการรับชมเพื่อนำไปเล่นหวยรัฐบาลนะครับ และนอกจากนั้นนะครับที่พีคที่สุดนะครับก็คือน้องสาวนะครับของคุณพุ่มพวงดวงจันทร์หรือว่าน้องสาวของแม่ผึ้งนะครับ ชื่อสลักจิตดวงจันทร์นะครับ ก็ได้นะครับล้วงไหแล้วก็ได้เลขที่ตรงกับนะครับวันครบรอบ 32 ปีนะครับ การเสียชีวิตของแม่ผึ้งพวงดวงจันทร์นั้นนะครับ ก็ได้เอามาเป็นแนวทางนะครับในการเล่นหวยรัฐบาลนะครับของงวดประจำวันที่ 16 มิถุนายน 2567 นะครับ นั่นก็คือเลข 13 31 32 23 แล้วก็ 815 นะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สำหรับนักร้องดังนะครับ ชื่อดังเจ้าของ status ว่าคุณแม่เปาหรือว่าเปาวลีพรหมพิมลนะครับ ซึ่งกำลังอุ้มท้องลูกน้อยอยู่อายุครรภ์ 6 เดือนนะครับ ก็ได้เอาภาพบรรยากาศในเรื่องของการไปไหว้ศาลนะครับ แม่ผึ้งหรือว่าพุ่มพวงดวงจันทร์นะครับ มาติดไว้ในอินสตาแกรมนะครับ ให้ร่วมอนุโมทนาบุญนะครับ โดยมีแคปชั่นว่านะครับ เปาและน้องการมาไหว้แม่ผึ้งร้องเพลงใหม่ให้แม่ผึ้งฟังนะครับ ก็จะมีชาวเน็ตนะครับ หรือว่าคนที่เป็น FC ของคุณเปาเปาวลีเนี่ยนะครับได้คอมเมนต์เยอะแยะมากมายนะครับ ซึ่งเลขที่ได้ในวันนี้นะครับ คุณเปาวลีนะครับล้วงได้นะครับ ก็จะเป็นเลขที่ 3 แล้วก็เลข 5 นะครับ ซึ่งเป็นการล้วงไหแล้วก็จะมีลูกปิงปองที่ติดเบอร์ไว้นะครับ อันนี้ก็เป็นเลขของแม่ผึ้งพวงดวงจันทร์โดยคุณเปาวลีนั่นเองนะครับ ครับเลขเด็ดอาจารย์ดังท่านที่4นะครับก็คือ หลวงปู่ศิลานะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับที่กำลังโด่งดังนะครับในโลกโซเชียลนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการขอพรนะครับ ไม่มีใครไม่รู้จักนะครับหลวงปู่ศิลานะครับ ตอนนี้นะครับบอกได้เลยว่าสาธุชนแห่งการเข้ากราบนะครับหลวงปู่ศิลาเนี่ยนะครับ แอบส่องเลขเด็ดงวดนี้จากธูปมงคลนะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่า เลขธูปมงคลของหลวงปู่ศิลานะครับสิริจันโทเนี่ยนะครับ เป็นเลขตัวไหนนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับสำหรับสายมูนะครับ ไม่พลาดส่องเลขเด็ดจากเลขธูปมงคลที่ปรากฏตัวเลข 055 นะครับ หรือว่าทุกท่านที่ดูอยู่ณตอนนี้อาจจะดูเป็นเลขอื่นก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสำหรับในเรื่องของเลข 055 นะครับ โดยบางคนเห็นเป็นเลข 55 เพราะบางคนก็เห็นแค่เลข 0 นะครับ บางคนก็เห็นเป็นเลข 05 อย่างเดียวนะครับ อันนี้ก็ยังไม่ชัดเจนนะครับ เนื่องจากปลายของเลขธูปนั้นนะครับ ไม่ค่อยเต็มนะครับ ส่วนบางคนบอกว่าเลขตอง 5 ซึ่งก็มีความเชื่อของแต่ละบุคคลนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกไปก็ ไม่ว่าจะเป็นเลขเด็ดอาจารย์ดังท่านไหนก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ อาจารย์ดังท่านที่5นะครับ ก็มาพูดถึงในเรื่องของคนดวงเฮงนะครับ ตอนนี้ก็คือโกนหัวแก้บนต่อท้าวเวสสุวรรณนะครับ วัดดอนใหญ่ พร้อมถวายเครื่องเส้นไหว้บูชาหลังได้โชคปลดหนี้ได้จำนวนไม่น้อยนะครับ2 ล้านบาทนะครับ ก็คือนอกจากนะครับคนที่ถูกหวยนะครับท้าวเวสสุวรรณนะครับ2 ล้านบาทแล้วนะครับ วันนั้นนะครับณวัดดอนใหญ่ตำบล ลำลูกกาอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีนะครับ ก็จะมีเหล่าสายมูจำนวนมากเดินทางมาขอโชคขอลาภและมาแก้บนท้าวเวสสุวรรณและไอ้ไข่ที่วัดดอนใหญ่ตั้งแต่เช้าช่วงดึกนะครับ แล้วก็ช่วงนี้นะครับก็จะเป็นช่วงที่คนมานั่งรอเข้าคิวต่อแถวเพื่อรอให้พระครูสังฆรักษ์ สุเทพธิพระโร เจ้าอาวาสวัดดอนใหญ่เจิมหน้าผากเปิดทรัพย์ โชคลาภวาสนาบารมี เจิมยันสาริกามหาเสน่ห์และยันณมหาเศรษฐีเพื่อเป็นสิริมงคลกับครอบครัวนะครับ ส่วนนาง เซินเฮียงนะครับคนไทยเชื้อสายจีนนะครับที่สามารถปลดหนี้ได้2 ล้านบาทนะครับหลังมาขอท้าวเวสสุวรรณ2 เดือนก่อนหน้านี้ได้โกนศีรษะและนำเครื่องเส้นไหว้ชุดใหญ่ข้าวสาร 5 ถุงน้ำแดง 5 แพ็คและแก้บนท้าวเวสสุวรรณนะครับ ตอนนี้ก็คือได้โกนหัวเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็จะมีอีกท่านหนึ่งนะครับ นั่นก็คือนางสาววริศราฉิมเพศอายุ 32 ปี ชาวบ้านรังสิตเดินทางมาพร้อมครอบครัวนำข้าวสาร 10 ถุง น้ำดื่ม 10 แพ็ค เครื่องเซ่นไหว้และแกงบวชฟักทองอีก 50 ถุง มาแก้บนท้าวเวสสุวรรณนะครับ หลังได้รับโชคมาแล้ว 3 งวดติดนะครับ รับทรัพย์ไปแสนกว่าบาทนะครับ ส่วนเลขเด็ดอาจารย์ดังนะครับ ประจำงวดนี้นะครับ ก็ได้มาแล้วนะครับ นั่นก็คือเลขธูปนะครับ 9 9 4 4 9 1 นะครับ อันนี้ก็เป็น 5 เลขเด็ดอาจารย์ดังนะครับ ประจำงวดวันที่ 16 มิถุนายน 2567 นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเลขเด็ดอาจารย์ดังท่านไหนนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ
เป็นยังไงบ้างครับสำหรับเลขเด็ดอาจารย์ดังนะครับ ประจำสัปดาห์นี้นะครับ ก็หวังเป็นยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ อาจจะเป็นเลขเด็ดที่ตรงกับตัวท่านหรือเปล่านะครับ หรือว่าเลขเด็ดที่ท่านได้ยินมาหรือเปล่า อันนี้ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เพราะว่าการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม โปรดใช้วิจารณญาณในการดูแล้วก็นำไปวิเคราะห์นะครับ ก่อนที่ท่านจะนำไปซื้อนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับผม Mr.pk นะครับกับรายการวิเคราะห์หวยเด็ดอาจารย์ดังนะครับ ก็ขอนำมาฝากทุกท่านไว้เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ EP หน้า EP หน้านั้นนะครับ จะเป็นเลขเด็ดตัวไหนอาจารย์ดังคนไหนนะครับ หรือว่าเลขเด็ดในโซเชียลนะครับ ท่านไหนนะครับ ขอให้ท่านผู้ชมนั้นคอยติดตามรับชมรับฟังนะครับสำหรับ EP นี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ พบกันใหม่ EP หน้านะครับ
ครับตอนนี้นะครับวิดีโอก็ได้จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเกิดท่านไหนนะครับที่ได้ดูคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับ ถ้าเป็นประโยชน์นะครับ ก็ขอให้กดไลค์กดแชร์ เพื่อให้คนอื่นได้ดูด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งติ๊งๆนะครับ แล้วก็เลือกทั้งหมดนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ช่องของผมได้นำมาฝากทุกท่านอยู่เป็นประจำนะครับ ครับวันนี้นะครับผมพิทยากิรทมจาก Pk House Studio นะครับก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
Okay. Yeah.